ค่ะเริ่มการพูดคุยเชิงลึกวันนี้กันด้วยเรื่องเอ่อความตึงเครียดแถวชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนจะร้อนขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เปิดประเด็นมาก็มีคำเตือนที่น่าสนใจทีเดียว จากสมเด็จฮุนเซนที่เปรียบเทียบว่าถ้าปัญหาเขตแดนไม่จบเนี่ยอาจจะลามเหมือนกาซาได้เลยนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่แรงพอสมควรนะครับ สอดคล้องกับท่าทีของนายกฮุนมาเนตลูกชายท่าน ที่เอ่อก็อยากจะนำเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไปศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ อยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ และสมเด็จฮุนเซนก็ออกมาสนับสนุนเต็มที่เลย บอกว่านี่เป็นการให้เกียรติไทยนะ ให้ใช้ทางออกทางการทูต แต่ก็เอ่อแอบตั้งคำถามนิด ๆ ว่าถ้าไทยจริงใจทำไมต้องกลัวศาลด้วย
นั่นสิคะ แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยที่ทางกัมพูชาดูจะเร่งเรื่องนี้เข้า ไอ ซี เจ จังหวะเวลามันมีนัยยะอะไรไหมคะ แล้วท่าทีฝั่งไทยเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะเออพอมีเหตุการณ์ล่าสุดเข้ามาอีก มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ เรื่องจังหวะเวลาก็คงมีหลายปัจจัย แต่ที่ทำให้สถานการณ์มันดูเอ่อซับซ้อนขึ้นทันทีเลย ก็คือเหตุปะทะเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ที่แถวๆช่องบก จังหวัดอุบล ซึ่งทางกัมพูชาก็รายงานว่า มีทหารเขาเสียชีวิตหนึ่งนายจากเหตุการณ์นี้
อืม แล้วพอมีเหตุปะทะแบบนี้ ทางกัมพูชามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ เห็นว่าส่งหนังสือประท้วงมาด้วย เนื้อหาหลักๆเขาว่ายังไงคะ
ครับ มีหนังสือประท้วงมาจริง ๆ ครับ จากกระทรวงต่างประเทศเขาเลย เนื้อหาก็คือกล่าวหาค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อกองกำลังไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน แล้วก็ยิงแบบผิดกฎหมายเข้ามาในเขตแดนกัมพูชาทำให้ทหารเขาเสียชีวิต
อืม
เขายืนยันว่าทหารกัมพูชาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมานานแล้วนะ อย่างสันติด้วยก่อนที่จะมี เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยซ้ำไป
โอ้ก่อน เอ็ม โอ ยู เลยเหรอคะ
ครับ เขาอ้างแบบนั้น เพราะฉะนั้นการยิงเข้ามาก็ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยเขาอย่างแรง ก็เรียกร้องให้ไทยสอบสวน แล้วก็ลงโทษคนที่ทำผิด แต่สุดท้ายก็ยังเอ่อยังทิ้งท้ายว่าจะยังใช้แนวทางสันติวิธี ผ่านกลไกที่มีอยู่พวก เจ บี ซี จี บี ซี อะไรพวกนี้นะครับ
ฟังดูเป็นข้อกล่าวหาที่หนักเหมือนกันนะคะ แล้วทางฝั่งไทยเราโดยเฉพาะกองทัพเนี่ย ชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีนะครับ ท่านก็ออกมาชี้แจง ท่านก็เน้นว่าปัญหาตอนนี้จริง ๆ คือการที่เราไปเผชิญหน้ากันในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้แน่ชัดว่าเป็นของใคร
ค่ะ พื้นที่ทับซ้อน
ใช่ครับ พื้นที่ที่ยังรอการปักปัน ซึ่งมันเป็นคนละประเด็นกับการจะไปศาลโลกหรือไม่นะครับ สิ่งสำคัญเร่งด่วนตอนนี้ คือต้องทำตามข้อตกลงของผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองฝ่ายที่เคยคุยกันไว้ก็คือ หนึ่ง. ถอยกำลังออกจากจุดเกิดเหตุ
อืม
สอง. ใช้กลไก เจ บี ซี คือคณะกรรมการเขตแดนร่วมกับ จี เอส บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปเนี่ยมาจัดการปัญหา แล้วก็ สาม. ต้องระวังมาก ๆ ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
เข้าใจว่ามีเรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม เข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้กติกามันว่ายังไงนะคะ เกี่ยวกับพื้นที่แบบนี้
ถูกต้องครับ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม นี่สำคัญมาก คือเขาตกลงกันไว้ว่าในพื้นที่ที่ยังรอสำรวจ รอการปักปันเขตแดนร่วมกันเนี่ย ห้ามทั้งสองฝ่ายเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศ หรือว่าเอากำลังทหารเข้าไปวาง ในลักษณะที่มันจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันได้
อ๋อค่ะ
เช่น ไปขุดคูไปตั้งฐาน มีอาวุธอะไรแบบเนี้ยคือห้ามทำในพื้นที่ตรงนั้นครับ
พอฟังคำชี้แจงจากกองทัพแล้ว ทีนี้ถ้ามองในมุมวิเคราะห์แบบเอ่อผู้มีประสบการณ์อย่างท่านพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาสมชเนี่ยท่านมองสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ท่านพลโทพงศกรก็ชี้ประเด็นสำคัญเลยว่า ปัญหาคือต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในจุดเกิดเหตุ คือต่างคนต่างก็เชื่อว่าทหารตัวเองเนี่ยอยู่ในเขตแดนของตัว ทั้งๆที่จริง ๆ ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คือห้ามเข้าไปอยู่ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้ ทางไทยเราก็ต้องยืนยันตามแนวทางของเราว่าเอ่อทหารกัมพูชาเนี่ยล้ำเข้ามาในเขตที่เราเชื่อว่าเป็นของเรา แล้วพอเจอผู้บุกรุกที่มีอาวุธ การปะทะเพื่อป้องกันตัวมันก็เอ่ออาจจะเกิดขึ้นได้ ท่านเปรียบเทียบเหมือนมีคนถือปืนบุกเข้ามาในบ้านเรานะครับ เราก็ต้องป้องกันตัว
แล้วเรื่องที่กัมพูชาเขาเรียกร้องให้สอบสวนล่ะคะ เราควรจะทำตามไหมคะ
ตรงนี้ท่านพลโทพงศกรมองว่า การแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียชีวิต อันนี้อาจจะทำได้ตามหลักมนุษยธรรม แต่ถ้าจะไปตั้งคณะกรรมการสอบสวนร่วมกันตามที่เขาขอมาเนี่ย มันอาจจะถูกตีความได้ว่า เออ เรายอมรับผิดไปแล้วส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามั่นใจว่าเราทำหน้าที่ในเขตเรา เราก็คงยอมรับผิดไม่ได้ตรงจุดนี้ ท่านก็เสนอว่า เออ อนาคตอาจจะต้องดูเรื่องการใช้เทคโนโลยีไหม กล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้ เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อ้อ เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ
เปรียบได้ โดยเฉพาะเมื่อเห็นสัญญาณชัดเจนว่าอีกฝ่ายเขาอยากจะดันเรื่องไปศาลระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็เออยังคงเปราะบางมาก ๆ เลยนะคะ แต่ละฝ่ายก็มีมุมมองมีเหตุผลของตัวเอง แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่ต่างกันชัดเจน
ใช่ครับ ก็นั่นแหละครับ อาจจะเป็นประเด็นให้เราได้คิดกันต่อว่า ในสถานการณ์ที่หลักฐานมันอาจจะยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วก็มีความพยายามจะผลักดันข้อพิพาทไปสู่เวทีระหว่างประเทศแบบนี้ การจะหาจุดสมดุล ระหว่างการตอบโต้ทางการทูตอย่างเอ่อสุขุมรอบคอบ การยืนหยัดรักษาอธิปไตยในแนวทางของเรา และในขณะเดียวกันก็ยังต้องเปิดช่องทางไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติเอาไว้ด้วยเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆครับสำหรับไทย ว่าจะเดินเกมต่อไปยังไง เพื่อไม่ให้เราตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างที่กังวลกันครับ
ค่ะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับประเด็นนี้